เสิร์ฟไม่ข้ามทำยังไงดีครับ
เสิร์ฟไม่ข้ามทำยังไงดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องโค้ชเอ Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนทักษะการเสิร์ฟลูกมือล่างนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปเรียนทักษะการเสิร์ฟลูกมือล่างนั้นนะครับโค้ชเอขอให้ทุกคนนะครับกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นขวัญและกำลังใจให้โค้ชเอในการทำคลิปต่อไปนะครับอ่าโอเคเมื่อทุกคนนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมได้เลยครับว่าทักษะการเสิร์ฟลูกมือล่างมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง โอเคครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการเสิร์ฟลูกมือล่างในท่าที่หนึ่งนะครับอ่ะมาดูนะครับ อันดับแรกนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับการยืนเราจะต้องยืนเท้านำเท้าตามนะครับผมจะสาธิตคนที่ถนัดขวาก่อนนะครับถนัดขวา เท้าซ้ายนำนะครับอย่าลืมนะครับไหล่จะต้องชี้เข้าหาตะข่ายนะครับสายตามองตรง จะมีทั้งหมดสี่ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับท่าเตรียม สังเกตนะครับท่าเตรียมให้มือซ้ายนะครับให้จินตนาการว่าเรากำลังถือบอลอยู่นะครับ พอขั้นที่สองนะครับย่อ แล้วดึงแขนขวามาด้านหลังนะครับ นี่คือขั้นที่สองนะครับต่อไปขั้นที่สามนะครับโยนบอลขึ้นประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตรนะครับโยนบอลขึ้นต่อไปขั้นสุดท้ายนะครับขั้นที่สี่นะครับเหวี่ยงแขนนะครับ โอเคครับต่อไปนะครับเราจะมาดูการฝึกในรูปแบบของคนถนัดซ้ายกันนะครับถนัดซ้ายก็จะตรงข้ามกับด้านขวาทุกอย่างอ่ะมาดูตัวอย่างกัน คนถนัดซ้ายนะครับท่าเตรียมนะครับยืนเท้าขวานำนะครับเท้าซ้ายตามนะครับอ่ะมาดูขั้นตอนแรกนะครับท่าเตรียม มือขวานะครับตั้งฉาก ย่อ มือนะครับดึงมาด้านหลัง ขั้นตอนที่สามนะครับโยนบอลขึ้น แล้วก็แขนซ้ายนะครับเหวี่ยงขึ้นไป อีกรอบหนึ่งนะครับฝึกท่าเปล่าก่อนนะครับผมไม่อยากให้เพื่อนๆนะครับรีบร้อนนะครับใจเย็นนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับหนึ่งเตรียม สองย่อ สามโยนบอลขึ้นสี่เหวี่ยงแขนไปด้านหน้า เมื่อสักครู่นะครับเราได้ฝึก การเสิร์ฟลูกมือล่างด้วยท่ามือเปล่าแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาฝึกด้วยลูกบอล อ่ะผมลืมบอกอีกอย่างนึงนะครับจุดสำคัญนะครับในการเสิร์ฟลูกมือล่างอันนี้คนถนัดขวานะครับ จุดสัมผัสบอลนะครับ เลยข้อมือนะครับขึ้นมานะครับ เหมือนให้จินตนาการว่าเหมือนตรงที่เราใส่นาฬิกานะครับประมาณเจ็ดถึงแปดประมาณสิบเซนแล้วกันอ่ะสิบเซน ลูกบอล นี่นะครับจุดสัมผัสบอลตรงนี้นะครับมือซ้ายนะครับ เหมือนกันนะครับ ตรงบริเวณข้อมือที่เราใส่นาฬิกานะครับ แล้วก็ จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเสิร์ฟลูกมือล่างนะครับ แขนจะต้องอยู่ ใต้บอลนะครับ ถ้าแขนอยู่กลางบอลหรืออยู่หัวบอลก็จะทำให้การเสิร์ฟบอลไม่ข้ามนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เพื่อนๆจำขั้นตอนที่ผมบอกไปได้ไหมครับ หนึ่งเตรียม ต่อไปนะครับ ย่อนะครับแล้วก็ดึงแขนขวามาด้านหลังนะครับ โยนบอลขึ้นแล้วก็ แขนขวาเหวี่ยงนะครับพร้อมกับถ่ายน้ำหนักเอี้ยวตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับอ่าดู ปึ๊บ รอบหนึ่งครับ ลูกที่สองนะครับ ปึ๊บ ลูกหนึ่งครับ โอเคครับผมเดี๋ยวต่อไปเรามาดูมือซ้ายกันนะครับต่อไปเราจะมาดูการเสิร์ฟมือซ้ายนะครับอย่างที่เราได้ฝึกท่ามือเปล่าไปนะครับ โยนบอลนะครับคนถนัดซ้ายนะครับ มือขวานะครับแขนตั้งฉากนะครับ ย่อเล็กน้อยโยนบอลขึ้นนะครับแล้วก็มือซ้ายเหวี่ยงแล้วก็เอี้ยวตัวนะครับเล็กน้อยนะครับ มาสาธิตดูสามลูกนะครับ ต่อไปลูกที่สองนะครับ แขนนะครับช่างบอลก่อนนะครับย่อ โยน ลูกนี้นะครับ ย่อ โอเค ครับสำหรับการเสิร์ฟลูกมือล่างนะครับ ได้จบลงไปแล้วนะครับ ก็ผมอยากครับอยากให้เพื่อนๆนะครับ ไปฝึกซ้อมกันนะครับ การที่จะเราที่เราที่จะทำได้นะครับ เราไม่สามารถทำได้ ในวันเดียวหรือภายในครั้งเดียวนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ไปหมั่นฝึกซ้อมหมั่นฝึกฝนแล้วก็จะเกิดการประสบสำเร็จเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับโค้ชเอก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ทุกคนนะครับ คอยติดตามแล้วก็ดูคลิปจนจบนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ